ผู้ชายที่ดีต้องมีลายมืออย่างไรต้องบอกเลยครับวิธีนี้เป็นเคล็ดลับการเลือกผู้ชายสำหรับสาวๆโดยเฉพาะไม่ควรพลาดเลยนะครับเพราะมีหลายท่านเนี่ยถามผมมาตลอดเลยนะจะเลือกผู้ชายอย่างไรที่จะได้ผู้ชายที่ดีแล้วก็ผู้ชายที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับเรียกได้ว่าบางคนอาจจะล้มลุกคลุกคลานเรื่องความรักมาเยอะนะฮะแต่วันนี้ผมจะมีคำตอบให้นะครับรบกวนฝากกดแชร์ให้กับ kritconfirm ก่อนเลยนะครับตรงนี้จะกล่าวขอบคุณมากครับท่านใดที่กดแชร์ให้ kritconfirm ให้ท่านเป็นเศรษฐีขอให้ท่านร่ำรวยขอให้ท่านมีเงินกินเงินใช้ไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นครับท่านใดที่ชื่นชอบ kritconfirm นะครับฝากกดถูกใจคอมเมนต์ฝากกด See First เห็นโพสต์ก่อนถ้าไม่กดไปเห็นโพสต์ก่อน See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนพวกนี้ท่านจะไม่ได้เห็นคลิปของ kritconfirm นะครับถูกใจก็มอบดาวแล้วก็เป็นผู้ร่วมสนับสนุนให้เพจ kritconfirm อยู่ไปนานๆตรงนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะครับนี่คือลักษณะลายมือของผู้ชายที่คบกับคุณและจะเป็นทาสคุณครับเขาเรียกว่าเป็นทาสอย่างเต็มใจผู้ชายที่มีลักษณะลายมืออย่างนี้นะครับจะเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักแล้วก็จะปฏิบัติต่อคุณด้วยดีนะครับฝ่ามือของเขาจะมีเนินสุขที่อวบอิ่มแล้วก็มีเส้นความสำเร็จชัดวิ่งผ่านใจกลางฝ่ามือพร้อมเส้นทะแยงไปหานิ้วก้อยเนินอวบอิ่มแข็งแรงครับและเป็นสัญญาว่าเขาจะเต็มเปี่ยมไปด้วยพละกำลังที่ให้ความสุขแก่คุณอย่างเต็มที่คือต้องบอกเลยครับว่าคนที่ได้คู่รักที่มีลักษณะลายมือแบบนี้นะครับต้องบอกเลยคุณได้ผู้ชายที่เหมือนเป็นทาสคุณเลยถือว่าสุดยอดมากๆครับหรือว่าถ้าเป็นคุณผู้ชายต้องบอกว่าลักษณะนี้นะฮะเป็นประเภทลายมือคนกลัวเมียฮะต่อมาครับลายมือแบบที่2ครับคือลายมือของผู้ชายโรแมนติกลักษณะนี้ให้ระมัดระวังว่าเขาอาจจะมีมารยาตลบตะแลงสังเกตดูเครื่องหมายสามเหลี่ยมบนเส้นหัวใจตรงข้างใต้นิ้วนางนะครับเขาจะมีมือที่ผอมบางซีดๆและจับมือจะเหมือนไม่ค่อยมีแรงเย็นชาและเห็นแก่ตัวนะครับเขาเอาความต้องการตัวเองเป็นหลักก่อนและไม่ค่อยใส่ใจว่าคู่รักจะมีความรู้สึกอย่างไรนะครับเรื่องบนเตียงไม่ได้พิเศษอะไรนักนะครับแต่เป็นคนที่ออกแนวปากหวานไปทั่วนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังผู้ชายที่มีลายมือนี้นะฮะต่อมานะครับผู้ชายที่เป็นคนหลายใจครับนี่คือลักษณะลายมือของคนหลายใจท่านดูเลยนะครับเขาจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากนะครับดูเซ็กซี่แล้วก็ชอบความสัมพันธ์แบบ one night stand ฉันชู้สาวเป็นคนขี้เบื่อเบื่อง่ายเต็มไปด้วยไฟราคะถ้าคุณกำลังมองหาผู้ชายที่คบกันชั่วครั้งชั่วคราวอันนี้คบได้แต่ถ้าต้องการแบบสถาพรก็ต้องบอกเลยห้ามเลยนะครับผู้ชายลักษณะนี้นะครับจะมีมือที่กว้างและเป็นคนที่นิ้วมือโปร่งนะครับฝ่ามือจะมีรูปเครื่องหมายตะแกรงใต้นิ้วนางต้องบอกเลยนะครับว่าถ้ามีลักษณะอย่างนี้เขามักจะถูกควบคุมด้วยเรื่องของเซ็กมากกว่าเรื่องของความรักถ้าคุณไม่ว่างเขาก็จะหาคนอื่นมาสวมรอยแทนคุณทันทีทันควันเป็นคนที่เรื่องเซ็กมาก่อนความสัมพันธ์เรื่องเซ็กมาก่อนจิตใจควรระมัดระวังให้ดีเลยนะครับลายมือต่อมาเลยนะครับคือลายมือของคนใจ ดีครับเขามักจะปล่อยให้คู่รักดำเนินการสนทนาให้มองหานิ้วเรียวบางยาวและเส้นสมองกับเส้นชีวิตที่มาบรรจบกันในระยะสั้นๆตรงริมฝ่ามือนะครับเส้นหัวใจที่ตรงแสดงถึงความต้องการมีความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักมากกว่าเรื่องอื่นนะครับคนที่มีลักษณะลายมือเส้นแบบนี้นะครับจะเป็นคนที่รักใครรักจริงใจสปอร์ตทุ่มทุนสร้างไม่ขี้งกขี้เหนียวครับต่อมานะครับลายมืออันนี้เป็นผู้ชายที่ปล่อยตามยถากรรมผู้ชายที่มีลายมือลักษณะแบบนี้เป็นคนที่ไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไรเป็นคนที่จะรวมหัวจมท้ายกับคุณมีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านเป็นคนที่มีอารมณ์ขันให้คุณตลอดเวลาในยามที่คุณสาวๆทุกข์นะครับและเขาก็จะเป็นคนที่มีน้ำอดน้ำทนช่วยเหลือคุณได้ทุกเรื่องนะครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นผู้ชายที่ร่ำรวยและประสบความสำเร็จมากครับแต่เขาจะเป็นคนที่เป็นเพื่อนคู่คิดที่ไม่ทรยศหักหลังคุณอย่างแน่นอนเลยนะครับให้สังเกตนะครับมีเส้นสมองที่มีเส้นโค้งลงมาข้างล่างเส้นสมองและเส้นหัวใจจะแยกจากกันอย่างได้รูปเส้นขวางมากมายจะอยู่บนเนินสุขนะครับถ้าคุณเจอคนที่มีลายมือแบบนี้คนคนนี้จะเป็นคู่ใจคู่ชีวิตของคุณในด้านความคิดและความรู้สึกได้อย่างดีครับแต่ถ้าเรื่องเงินก็อาจจะพอเอาตัวรอดไปได้ไม่ถึงกับรวยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการดูลายมือหนุ่มๆอย่างคร่าวๆนะครับท่านก็ลองดูนะครับว่าลายมือหนุ่มๆของท่านมีความคล้ายคลึงลายมือทั้ง5แบบนี้หรือเปล่านะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับฝากแชร์กดมอบดาวให้กำลังใจคอนเฟิร์มด้วยนะครับอยากดูดวง kritconfirm โทร 190111230 ย้ำนะครับ 190111230 ครับอย่าลืมอุดหนุนนาฬิกา kritconfirm ด้วยนะวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับ kritconfirm Watch นาฬิกานำโชคก็ออกโมเดลใหม่มาแล้วนะครับที่ท่านเห็นอยู่มีชื่อที่เป็นมงคลมากเรียกว่ารุ่นโคตรเศรษฐีนะครับต้องบอกท่านเลยนะว่าตอนนี้เหลือเพียงไม่ถึง200เรือนแล้วเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบจับจองเลยนะครับนาฬิกานะครับเป็นระบบ automatic แบบ complication เลยคือสามารถบอกวันที่เดือนปีชั่วโมงนาทีวินาทีสัปดาห์โดยมีระบบปฏิทินแบบสมบูรณ์แบบมีพลังสำรอง48ชั่วโมงนะครับพร้อมทั้งตูบิยองนะฮะออกแบบเป็นแชกงหมิวที่ตำแหน่ง6นาฬิกาตำแหน่งธาตุลมซึ่งเป็นตำแหน่งธาตุทองใหญ่ด้วยนะครับส่งเสริมทำให้นาฬิกาใส่แล้วพัดเงินพัดทองและแชกงหมิวออกแบบให้เป็นสีทองด้วยตำแหน่งธาตุทองใหญ่เลยเพราะฉะนั้นใส่แล้วจะหนุนนำเรื่องเงินเรื่องทองอย่างเด่นชัดมากๆเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับด้านหลังของนาฬิกาจะเป็นยันดวงมหาอุดถือว่าเป็นดวงสูงส่งที่สุดเลยนะฮะจากคัมภีร์โบราณของอินเดียกล่าวไว้ว่าลวิอุจโจมหาโพโคมหาปัญโยภวิสติสสิอุจโจมหายโสสุวรรณรัชตะทนังแปลเป็นไทยได้ว่าดวงมหาอุดทรงฤทธิ์กล้า มีวิชาล้ำเลิศประเสริฐสรรบริวารญาติมิตรสนิทกันอุดมครันทรัพย์สมบัติสวัสดีพระจันทร์เป็นมหาอุดจะเป็นคนเจ้ายศมีทรัพย์สินเงินทองมากจะไปณที่ใดๆย่อมมียวดยานพาหนะมีคนสักการะสง่างามในท่ามกลางบริษัทจะได้เป็นเสนาบดีที่มีชื่อเสียงนะครับด้วยความยิ่งใหญ่ของดวงชะตามหาอุดอันนี้ในทางโหราศาสตร์แบรนด์ kritconfirm นาฬิกานำโชคเลยได้นำดวงมหาอุดบรรจุลงด้านหลังของนาฬิกาทุกเรือนเป็นที่แรกในโลกนะครับเพราะได้แรงบันดาลใจมาจากเหรียญดวงดีของศาลหลักเมืองเรียกได้ว่าเป็นคอนเซปต์ที่นำมาใช้แต่ดวงนั้นเป็นคนละดวงกันอันนี้เป็นดวงมหาอุดเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกท่านเลยว่าดีทั้งนอกดีทั้งในจริงๆและที่สำคัญนะครับผมใส่ดาวโคจรทางโหราศาสตร์ลงไปด้านหลังของนาฬิกา Kritconfirm Watch ด้วยนะครับต้องบอกนาฬิกา kritconfirm Watch รุ่นโคตรเศรษฐีตั้งใจจะให้แผ่นดวงของนาฬิกานี้คือที่สุดของดวงดีจึงใส่ดวงมหาอุดลงไปถือว่าเป็นที่สุดสำหรับดวงชะตาทั้งหลายในโลกแล้วนะครับและที่สำคัญด้านล่างครับยังมีคาถาหัวใจเงินล้านสลักลงไปด้านหลังเรือนด้วยทำให้นาฬิกานี้ครบถ้วนตามแบบสหะคือฟ้าเฮงดินเฮงและคนเฮงด้วยนะครับมีสีให้เลือกครับเขียวเหลืองแดงส้มราคาเพียง 12,000 บาทเท่านั้นนะครับแต่ใส่แล้วเหมือนท่านใส่นาฬิกาหลักล้านไม่มีผิดเลยเรียกได้ว่าไฮโซโก้หรูพร้อมทั้งใส่แล้วดวงดีไม่ว่าจะเป็นทั้งการออกแบบตามหลักฮวงจุ้ยการออกแบบในดวงชะตายันมหาอุดคาถาเงินล้านผ่านการปลุกเสกครบถ้วนจริงๆในนาฬิกา kritconfirm รุ่นนี้สนใจท่านสามารถสั่งจองได้ที่ inbox ข้อความในเพจ kritconfirm หรือว่า kritconfirm Watch ก็ได้นะครับหรือติดต่อได้ที่เบอร์ 0859743945 ได้เลยนะครับ